น้องนัทปงเนี่ยนะครับหรือน้องณัฐวุฒิปงลังกามาเนี่ยตั้งแต่แรกๆที่มีสื่อ ทางออนไลน์เนี่ยโพสต์แสดงความเสียใจนะครับก็ได้ดูอ่ะน้องคนนี้เคยเจอเรานี่หว่า เคยมาสัมภาษณ์เรานี่หว่านะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น เอาละครับวันนี้นะครับในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ที่ผลชันสูตรเนี่ยออกมา โดยที่มี ไซยาไนด์นะครับอยู่ในร่างกายของน้องนัทเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่เรารับรู้รับทราบนะครับแล้วเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าค้นหาความจริงเนี่ย นะครับ ไม่ยากนะครับแต่ถามว่าง่ายไหมไม่ง่าย นะครับเพราะอะไรอันดับแรกก่อนนะครับ วันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง นะครับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ การควบคุม นะครับ สารพิษไซยาไนด์นะครับที่ออกมาสู่พี่น้องประชาชน นะครับออกมาสู่มือ ของบุคคล ทั่วไป ที่สามารถที่จะนำเอามาทำร้ายกันได้นะครับวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็หลังจากสารไซยาไนด์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า แอมไซยาไนด์นะครับซึ่งตอนนี้แอมไซยาไนด์ก็ได้รับโทษนะครับในศาลชั้นต้นนะครับก็ตัดสินชีวิต ในคดีของ น้องก้อยนะครับที่ชีวิตที่ริมน้ำบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ จนมาถึงเวลานี้แล้วเนี่ยนะครับผมเพิ่งไปขึ้น ให้การชั้นศาลเนี่ยเพิ่งจากเคสที่สองก็คือเคสของสารวัตรปูที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ มันเหตุมันตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ปีหกหกนะครับตั้งแต่ที่เคสของ เอ่อ น้องก้อยเนี่ยมันก็ยังมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ หน่วยงานภาครัฐที่ควบคุมดูแลกำกับดูแลในเรื่องของ ไซยาไนด์นะครับก็ยังเหตุเกิดมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น เอ่อเหตุที่มีการ ที่โรงแรมดังนะครับที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ และตอนนี้มาเกิดลักษณะแบบนี้อีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย การเอาจริงเอาจังการควบคุมดูแลถือว่าล้มเหลวผมเชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐกระทรวงทบวงกรมที่ดูแลตรงนี้ล้มเหลวนะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถควบคุมได้นะครับ